วันนี้เราพบกันในครั้งที่ 12 นะคะ ครั้งที่ 12 เราก็จะเรียนเรื่องเทคนิค การหาปริพันธ์เหมือนเดิม เทคนิคการหาปริพันธ์ ซึ่งเป็นการหาปริพันธ์ของอินทิเกรต sec กำลัง mx tan กำลัง nx dx และการ หาปริพันธ์แบบแทนค่า ด้วย ฟังก์ชัน ตรีโกณมิติ นะคะเราจะอินทิเกรต sec กำลัง mx tan กำลัง nx dx และแทนค่าด้วยฟังก์ชันตรีโกณ อันแรกเรามาดูอินทิเกรต sec กำลัง nx กันซะก่อน อันที่สองอินทิเกรต sec กำลัง nx dx เมื่อ n เป็นเลข เมื่อ เป็นเลข จำนวน เต็ม ที่ มากกว่า 3 อินทิเกรต sec กำลัง nx dx ที่ n มากกว่า 3 นั้น เราจะใช้ by part หา สูตร อินทิเกรต sec กำลัง nx dx โดยให้ u เป็น sec กำลัง 2x dv คือ sec กำลัง n ลบ 2x ขอใหม่นะคะ อินทิเกรต sec กำลัง nx dx เมื่อ n เป็นจำนวนเต็ม เต็มบวก โดย n นั้นมากกว่าหรือเท่ากับ 3 โดยการใช้ by part ที่ให้ u คือ sec กำลัง 2x และ dv คือ sec กำลัง n ลบ 2x dx เราจะได้สูตร by part formula sec กำลัง nx เป็น sec กำลัง n ลบ 2x tan x ส่วน n ลบ 1 บวกกับ n ลบ 2 ส่วน n ลบ 1 อินทิเกรต sec กำลัง n ลบ 2x dx เรียกว่า reduction formula ของ sec กำลัง nx อินทิเกรต sec กำลัง nx dx จะได้ sec กำลัง n ลบ 2x tan x ส่วนด้วย n ลบ 1 บวกกับ tan ลบ 2 ส่วน n ลบ 2 ส่วน n ลบ 1 อินทิเกรต sec กำลัง n ลบ 2x dx ตัวอย่างเช่นเราจะอินทิเกรต sec กำลัง 4x dx ตอนนี้ n ของเราคือ 4 เราจะเห็นว่า reduction formula นี้กำลังของ sec จะลดลงไป 2 ในตัวฟังก์ชันที่เราอินทิเกรตได้นั้น จะเป็น sec กำลัง n ลบ 2x คูณ tan กำลัง 1x หารด้วย n ลบ 1 ส่วนการอินทิเกรต sec กำลัง n ลบ 2x dx นั้น จะมีสัมประสิทธิ์เป็น n ลบ 2 หารด้วย n ลบ 1 เสมอนะคะ เพราะฉะนั้นอินทิเกรต sec กำลัง 4x dx จาก reduction formula อินทิเกรต sec กำลัง nx dx ผลลัพธ์ออกมาเป็น sec กำลัง n ลบ 2x tan กำลัง 1x หารด้วย n ลบ 1 บวก n ลบ 2 <coughs> ส่วน n ลบ 1 อินทิเกรต sec กำลัง n ลบ 2x dx จะได้ว่าอินทิเกรต sec กำลัง 4x dx นั้นเป็นอะไร ตอนนี้ n คือ 4 n ลบ2ก็คือ4ลบ2ก็เป็น sec กำลัง4ลบ 2x tan กำลัง 1x ส่วนด้วย4ลบ1บวก4ลบ2ส่วน4ลบ1อินทิเกรต sec กำลัง4ลบ 2x dx sec กำลัง n ลบ2ก็คือ sec กำลัง4ลบ2ได้ sec กำลัง2คูณ tan กำลัง1ส่วน3บวก2ส่วน3อินทิเกรต sec กำลัง 2x dx อินทิเกรต sec กำลัง 2x ได้อะไร อินทิเกรต sec กำลัง 2x ได้อะไร อินทิเกรต sec กำลัง 2x ก็ได้ tan x ส่วน มีส่วนไหมคะ ไม่มี ก็เป็น2ส่วน4 2ส่วน3ค่ะ2ส่วน3 tan x บวก4เราลองอินทิเกรต sec กำลัง5ดูอีกครั้งหนึ่ง นะคะ ดูสูตร สีจาก reduction formula อินทิเกรต sec กำลัง nx dx ได้ sec กำลัง n ลบ 2x tan x ส่วน n ลบ1บวก n ลบ2ส่วน n ลบ1อินทิเกรต sec กำลัง n ลบ 2x dx ส่วนใหญ่ครูก็อยากให้คุณเขียน reduction formula ไปซะก่อนก่อนที่คุณจะใช้นะคะ เพื่อย้ำความมั่นใจว่า สูตรนี้คืออะไร เวลาเราแทนค่าลงไป จะได้ตรวจสอบได้นะคะ งั้นตอนนี้ n คือ 5 n ลบ2ก็คือ 3จาก reduction formula เราจะได้อินทิเกรต sec กำลัง 5x dx ออกมาเป็นอินทิเกรต จะได้ออกมาเป็น sec กำลัง5ลบ 2x tan x เห็นไหมคะว่าครูยังพลาดเลย ส่วนด้วย5ลบ1บวก5ลบ2ส่วน5ลบ1อินทิเกรต sec กำลัง5ลบ 2x dx 5ลบ2ได้3 sec กำลัง5ลบ2ก็คือ sec กำลัง 3x tan x ส่วน4บวก3ส่วน4อินทิเกรต sec กำลัง 3x dx โดย reduction formula เราใช้ในการอินทิเกรต sec กำลัง 3ก็ใส่วงเล็บไว้ก่อน อินทิเกรต sec กำลัง 3 จะได้ sec กำลังอะไรคะ3ลบ 2x tan x ส่วน3ลบ1บวก3ลบ2ส่วน3ลบ1อินทิเกรต sec กำลัง3ลบ 2x dx ทันไหมคะ อินทิเกรต sec กำลัง 3x ได้ sec กำลัง3ลบ 2x tan กำลัง 1x ส่วนด้วย3ลบ1บวก3ลบ2ส่วน3ลบ1อินทิเกรต sec กำลัง3ลบ 2x dx ก็จะได้ผลลัพธ์เป็น อะไรคะ3ลบ2ได้1 3ลบ1ได้2เพราะฉะนั้นก็จะได้เป็น sec กำลัง 3x tan x ส่วน4บวก3ส่วน4วงเล็บเปิด sec กำลัง 1x tan x ส่วนด้วย2บวก1ส่วน2อินทิเกรต sec กำลัง1ได้อะไรคะ อินทิเกรต sec กำลัง1อินทิเกรต sec กำลัง1ได้อะไร Ln absolute sec x บวก tan x บวก4นะอันนี้ก็คือผลของการอินทิเกรต sec กำลัง 5x dx จากการใช้ reduction formula อันนี้3/8นะคะ3/8 ln sec x บวก tan x ปิดด้วย อย่าลืมปิด